อืม โอเค
สวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีด้วยเหรอ
อ่ะ
ป้าตุ้ยค่ะ
<laughs>
พี่จอยค่ะป้าจอยค่ะ
น้องเลค่ะ
อันนี้เราจะมากินอาหารว่างก่อนอาหารเย็นใช่ไหม
ใช่
เมนูมีอะไรบ้างคะเรนู
โอ้โหสภาพ สภาพส้มตำ
อุ๊ย
โอ้ยเชี่ยหกค่ะขอโทษ <laughs> อันนี้คือต
ตำอะไรนะ
ไทยปู
ไทยปู ท็อปปิ้งก็คือปลากรอบ
ประกอบ
ปลากรอบใช่
อาหาร
ำมันจะเข้าใจชัดเจนมากขึ้น
อ้าว
เพราะ
มันมันมีปลากรอบ
มี ภาพประกอบ
ใช่ เยี่ยมมาก มีคนรับมุกแล้ว อันนี้อะไร อันนี้ยำ
อันนี้อันนี้คือ
ยำทะเล
ยำทะเล
ยำวุ้นเส้นทะเล
เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นยำทะเล
ก็มากินตรงที่ทะเลไง
อืม
ฉลาดอะ
เออ ไม่ได้กินบนภูเขานะ
นะ
ได้ฟู
อันนี้อาหารอะไรอาหารทานเล่น
อ้าว อาหารทะเลจีจี
อะไร
ทานเล่น
ทะเลอะไรเนี่ยว่างทั้งนั้นเลยเนี่ย
อาหาร
แล้วช้อนทำไมเยอะแยะขนาดนี้
ว่างมากเออ <laughs> มีกี่ปากวะเนี่ย
อ่ะพี่จอย
ป้าจ้อยทานเล่น
กินอะไรอ่ะ
อาหารทานเล่น
คิดมุกไม่ออก
อ๋ออาหารทะเล
อาอาหารทานเล่นทานเล่น
อันนี้อะไร
มันไม่ได้ทานเล่นแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้อง
มันหนักมากเลยนะ
อ๋อ
อ๋อจริงๆอร่อย
กินได้
กินไม่ได้ขำน้ำตาไหล
เรนู กินได้จีจีอ่ะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้มันเป็นใบตอง
ใบตอง
ใช่ รู้จักไหมใบตอง
ผัก
ไม่ใช่ เป็นใบไม
ใบ้ ใบไม้กินได้
ใช่ ใบต้นกล้วยตานี ผีตานี ใส่สีเขียวมาหลอกคน เอางงอีก งงไปใหญ่เลย
เป็นอะไรกับยายกินไม่ได้
นี่ไงสีเขียว
กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินแล้วตาย
ให้มาทำไม
แล้วป้าตุ้ยตาย
ไม่ตาย
ให้มาทำไม
ประกอบ
มันเป็นแค่ว่าแค่ใบไม้ประกอบอะอ้าวเรานี่ ไปกันใหญ่แล้ว
เอาเรนู
อะไรคะ
รีวิว
รีวิว อ๋อ รีวิว อันนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อ อันนี้ปูกินไม่ได้
โชว์โชว์เนี่ย
แพ้ปู เดี๋ยวก็ตายหรอก
เอาไม่ใช่
เดี๋ยวน้องเลตาย
เดี๋ยวก็ตายตรงนี้จริงๆเหรอ
ป้าตุ้ยป้าตุ้ยรีวิว
แล้วแล้วกินได้ยังไง
ก็ไม่กินมันไง ก็กินไอ้พวกนี้ไง แต่เนื้อเนื้ออะไรไม่ได้
มันโดน
ไม่เป็นไรนิดหน่อย เพราะมันไปดองแล้ว มันคงสารสีส้มมันคงหายหมดละ
อ๋อ
อืม
ถ้ามันเป็นสีส้มกินไม่ได้เมื่อกี้กินสีส้มไปนะแครอทอะ
อ้าวไม่ไอ้แครอทมันไม่ใช่เป็นสิ่งมีชีวิต มันมาจากดอยไง มันกินได้ เด็กเด็กเด็กแครอทเอามา
จุ๊บจุ๊บเฮ้ย
นี่เขาให้ทำอะไรทำทุกอย่างเลยอะ มันดับไปแล้วอะ
อร่อยไหมติดอยู่
เหรอ
อร่อยไหม
จริงๆก็เค็ม
มันปูเค็มอะ แต่ปลาตุ้ยก็ไม่กินเลยนะบังคับให้คนซ้ายคนขวากินตัวเองไม่กินกินเลยเนี่ยเอาตัวใหญ่สุดเลยเนี่ยดูดเลย
ไม่ได้อ่ะ
มีแค่สองอย่างนี่คือรีวิวเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืมอร่อย
อะไรอ่ะ
จริงๆอร่อย
ปลาหมึกเหรอมากินอะไรอ่ะอันนั้นคืออะไร